เจ้าของฟาร์มคนหนึ่งขายเนยหนึ่งปอนด์ให้กับคนทำขนมปังอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งคนทำขนมปังเกิดอยากชั่งน้ำหนักดูว่าได้น้ำหนักของเนยตามเกณฑ์ที่ถูกต้องหรือไม่ ปรากฏว่าก็ไม่ได้มาตรฐานจริงๆ มันทำให้เขาโกรธมาก และเขาก็ฟ้องร้องถึงศาล ผู้พิพากษาถามเจ้าของฟาร์มว่าเขาได้ชั่งน้ำหนักในการขายเนยหรือไม่ เจ้าของฟาร์มตอบว่าฉันมันตาสีตาสา ฉันไม่มีเครื่องชั่งเป๊ะๆหรอก แต่ฉันมีเกณฑ์ของฉันอยู่แล้ว ผู้พิพากษาถามต่อ แล้วคุณชั่งเนยอย่างไร เจ้าของฟาร์มตอบว่า ด้วยความสัตย์จริง ก่อนที่คนทำขนมปังจะซื้อเนยจากฉัน ฉันได้ซื้อขนมปังหนึ่งปอนด์จากเขา ในทุกๆวันที่คนทำขนมปัง เอาขนมปังมาให้ฉัน ฉันชั่งมันแล้วขายเนยไป เท่ากับน้ำหนักขนมปังที่ฉันได้ ถ้าจะหาคนทำผิดก็คงจะเป็นคนทำขนมปังนั่นแหละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าในชีวิตเรา คุณให้อะไร ย่อมจะได้รับสิ่งนั้น อย่าพยายามที่จะคดโกงคนอื่น